ให้เห็นความพยายามของเอกชนที่เขาเสียสละน้ำใจมาให้อันนี้ต้องชื่นชม ถึงแล้วป้อมปราการกันกระสุน
ใช่ค่ะ
นี่ฮะ โอ้โหนี่น้ำใจเขาสุดยอดเลยอะ นี่ แล้วอย่างนี้ได้บุญเยอะด้วยนะใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
นี่อันนี้ได้บุญส่งถึงมือทหารอันนี้ไม่ไหลไปกระเป๋าสีกาใช่ไหมอันนี้บุญถึงทหารนี่ ทำไมพี่ต้องพูดถึงเรื่องสีกาวะเนี่ย
เออนั่นสิไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยว
อ๋อดูรายการเมย์เยอะ ดูรายการเมย์เยอะก็เลยงงจำภาพมาจากคนดังนั่งเคลียร์แล้วก็เลยงงเรื่องทำบุญไหลมาจากคนดังเอ๊ะทำไมเป็นเรื่องสีกาวะเนี่ย
ไม่เกี่ยวนะ
เอาไม่เกี่ยวเหรอ
ไม่เกี่ยวนะ
ก็เลยบอกเงินเนี้ยถึงทหารและเป็นเงินเอกชนเขาทำบุญกับพี่น้องทหาร
อืม อืม
ทำบุญอย่างนี้ก็ดีนะเมย์เนาะ
ค่ะ
เข้าไปทำอะไรอะนัตตี้
เข้าไปบอกว่าเอออยู่ข้างในได้หรือเปล่าเออใช่เวลาส่องผ่าน
เข้าใจ อ๋อนี่ไงเวลาส่องเขาบอกว่าส่องใช่ไหม แล้วที่บอกว่าอันนี้มันจะสามารถวางปืนได้
อืม
ในการ แต่ว่าเข้าใจว่าเขาต้องถมไอ้พวกกระสอบอีกถูกไหมเมย์มันจะไม่ลอยขนาดนี้นะฮะเพราะขนาดนี้เนี่ยเข้าใจว่าวันนี้ตอนที่นัตตี้เขาเข้าไปเจอกับพี่พิเชษฐ์สุวรรณโชติกรรมการผู้จัดการบริษัท
อืม ค่ะ
KTM Steel เขาบอกว่าป้อมปืนบังเกอร์ส่งให้ทหารตามแนวชายแดน3จุดและคุณพิเชษบอกว่าวันนี้ตัวเองมาจากโคราชนำป้อมปืนบังเกอร์มาส่งให้กับฐานทัพเลยโดยเบื้องต้นเนี่ยเห็นบอกว่าจะมาประจำที่สุรินทร์นะครับและป้อมปืนดังกล่าว ใช้วัสดุอย่างดีวันนี้ถือว่าเป็นของล็อตแรกเอามาให้พี่น้องทหารได้ใช้งานโดยป้อมดังกล่าวจะสามารถบังเขาเรียกอะไรนะกำบังลูกปืนใหญ่จากฝ่ายศัตรูและยังสามารถตั้งป้อมยิงจากด้านในป้อมออกไปสู่พวกเขมรได้โดยรอบของโครงเหล็กป้อมจะเป็นแผ่นเหล็กป้องกันลูกปืน3ด้านคือด้านข้าง2และด้านหน้าอีก1หากนำไปวางตรงฐานต่างๆสามารถเสริมความปลอดภัยโดยเอากระสอบทรายมาเสริมเติมได้โดยอีกท่านหนึ่งคุณชาญชัยโตพฤกษาประธานกลุ่ม INDY TEAM บอกว่านอกจากป้อมอันนี้จะแข็งแรงใช้งานได้แล้วอย่างที่เป็นป้อมยังเป็นป้อมที่เคลื่อนที่ได้หลังจากนี้บริษัทจะผลิตออกมาเรื่อยๆนี่ฮะเดี๋ยวมีเสียงพี่พิเชษกับพี่ชาญชัยนะครับไหนลองฟังเสียงทั้งคู่ดูหน่อยครับ
มันเป็นป้อมปืนครับป้อมเฝ้าระวังฮะเอาไว้วางตามจุดที่อยู่ตรงแนวชายแดนนะครับผมที่เอาไว้ให้กับพี่ทหารสามารถเข้าไปแล้วก็สามารถเอา ยุทโธปกรณ์นะครับ ไปเตรียมเฝ้าระวังกับจุดที่มีความสุ่มเสี่ยง เราได้แบบมาจากทหารก่อนครับแล้วก็ดีไซน์จะคล้ายๆเนี่ยฮะแล้วเราก็ถอดแบบจากในรูปมาแล้วก็มาปรับแต่งให้เขานิดหน่อย ใช่
การใช้งานเท่าที่สามารถเปิดเผยได้นะพี่เราใช้งานยังไงบ้างครับ
ก็จะมีทหารนะฮะเขาอยู่ด้านในครับแล้วก็เหมือน จะพูดยังไงดี <laughs> อารมณ์
ทนไหมพี่ทนต่อแรงอะไรบ้างครับ
ทนต่อแรงกระแทก <laughs> แล้วก็จะมีช่องที่มี ยุทโธปกรณ์ออกมาได้ช่วงตรวจการนะครับเป็นช่องตรวจการ3ด้านครับผมใช่สามารถมองเห็น รอบตัวได้ครับ
ครับตอนนึงในการช่วยเหลือ
เมื่อกี้พี่พาผมขึ้นไปเขาเรียกอะไรครับตรงนั้น
ปราสาทตาควายดีกว่าครับพื้นที่ปราสาทตาควายครับ
บอกกว้างๆครับพี่
ครับผมครับ
ก็ในพื้นที่ปราสาทตาควายก็เป็นพื้นที่เสี่ยงที่เราเข้าไปถึงที่โดยที่ไปให้ใน ร้อยของทหาร เขียวนะจะเรียกทหารเขียวดีกว่า
ครับครับ
จุดนี้ก็จะเป็นของจุดทหารพรานในการเข้าคือเราดูแลทั้งทหารเขียวและทหารพราน
ครับใช่
ครับ
ครับ
คือเราจะมองหาว่าจุดไหนที่เสี่ยงบ้างจุดไหนที่ต้องการบ้างครับเฮียก็จะเป็น อารมณ์ประมาณว่าไปถึงจุดปุ๊บจะถามเลยว่าต้องการกี่ตัวกี่ที่
ครับ
ครับจิตอาสาพวกเราก็ทำกันมาตั้งแต่เสียงปืนแตกวันแรกเนาะเฮียนะ
ครับใช่ครับ
ครับร่วมกันมาทำตั้งแต่แผ่นเพจจนมาถึง
ครับ
ฐานยิงครับ
ครับ
การก็ช่องนี้หนึ่งคน นะครับช่องนี้หนึ่งคน ช่องนี้หนึ่งคนได้มุมเหลี่ยม
ช่องละคน
ข้างหลังใช่ครับข้างหลังก็เป็นจุดบังเกอร์
อืมครับ
ถ้ามีอะไรเกิดมาก็หลบได้
ครับพี่
เพราะว่าข้างหน้าเราจะมี
พักคอยได้
กระสอบทรายเพิ่มให้ด้วย
รอบข้างข้าง
ครับ
อ๋อก็จะเสริมทรายอีกใช่ไหม
บน
ก็ไม่ให้เป็นกระสอบทรายครับ
ครับ
กันตรงนี้กันสะเก็ดได้แล้วก็จะให้มั่นใจก็คือมีกระสอบทรายล้อมทั้งบนทั้งล่าง ครับก็จะให้ความสะดวกคือเรามองเห็นเนี่ยมันเหมือนต่ำนะครับแต่พอดีไปใช้หน้างานจริงเนี่ยจะอาจจะต้องขุดลงไปในพื้นอีกเพื่อให้กำลังพลเราเนี่ยยืนยิงได้ครับ ตรงนี้ตรงวัตถุประสงค์ที่เฮีย
อันนี้ประโยชน์ของมันอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเราย้ายจุดครับ
ทำมา
สามารถยก ย้ายได้เลยครับ แล้ว กระสอบทรายเราก็ยังอยู่ที่เดิมเป็นบังเกอร์สำรองได้เพื่อถอย ครับประมาณนี้
คุณผู้ชมฮะอันนี้ก็คือเป็นการทดลองใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
โดยเบื้องต้นเนี่ยการขนย้ายเดี๋ยวมีภาพตอนเขายกลงไหมเห็นบอกว่าการขนย้ายไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเมย์เพราะน้ำหนักมันที่ค่อนข้างที่จะเยอะเนี่ยนะครับแล้วก็วันนี้เขาขนย้ายมาส่งให้กับทางด้านของทหารโดยตรงใช่ไหม
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่เพื่อที่จะ ให้พี่น้องทหารได้มีการใช้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะอ่ะเรากลับมานี่จะเป็นพื้นที่ของสุรินทร์ขณะเดียวกันอีกจุดหนึ่งคุณผู้ชมฮะที่น่าสนใจเลยที่ภูมะเขืออยากให้ดูเหมือนกันเนี่ยนะครับ
ค่ะ